เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมลิซ่าค่ะถึงถูกโยงกับลูกหนังศีตลาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาสรุปคร่าวๆแล้วกันค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เกิดเรื่องอีกแล้วนะ มีการเปรียบเทียบเรื่องการศึกษาของน้องลิซ่ากับเธอด้วยค่ะ ก็คร่าวๆนะคะก็มาจากนะคะสืบเนื่องจากการติดแฮชแท็กแบนลูกหนังนะคะ ซึ่งก็คือลูกของคุณตัวศรัณยูค่ะ ที่กำลังจะไปเดบิวต์ที่เกาหลีนะคะ แต่ก็ถูกเตะตัดขาด้วยการติดแฮชแท็กค่ะแบนเธอซะก่อนนะคะ ก็เพราะว่าคุณพ่อของเธอนะคะ เคยเป็นแกนนำกปปสนะคะมันก็มีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็มีบางกลุ่มค่ะออกมาบอกว่านะคะ เธอกำลังจะไปตามฝันนะคะเหมือนกับลิซ่าเลยนะ จะไปแบนเธอทำไมนะคะ จะไปเป็นลิซ่า2บ้างละ blah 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 นะคะบลิงก็งงไปสิคะ คนหนึ่งค่ะประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ กับอีกคนเนี่ยค่ะยังไม่ทันจะเดเลยนะคะ ก็ทำท่าจะดับซะแล้วค่ะ แต่ก็ถูกยกนะมาให้เหมือนกันค่ะอันนะเหมือนกันตรงไหนคะ ก็พยายามจะใจร่มๆแล้วนะ ไม่อยากจะเอามาเกี่ยวข้องกันนะคะ แต่แล้วค่ะล่าสุดค่ะ ก็เอาอีกแล้วนะคะ เมื่อมีนะคะผู้ใหญ่ของเมืองไทยท่านหนึ่งค่ะ ก็ออกมาพูดถึงการติดแฮชแท็กแบนลูกหนังนะคะ ว่ามันไม่ยุติธรรมกับเธอเลยค่ะ แล้วก็มีการพูดนะคะถึงคนที่ติดแฮชแท็กเนี่ยแบบแรงๆมากๆค่ะ ประมาณว่าไม่ดีเลยอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยกลูกหนังนะคะ ว่าเธอค่ะฝึกมาอย่างหนักนะคะ ยกว่าเหมือนกับลิซ่าไม่มีผิดเลยนะ เพียงแต่ว่ามีคุณวุฒินะคะที่สูงกว่าค่ะ เน้นว่าเธอนั้นมาจากอักษรจุฬาปีหนึ่งนะคะ ลูกหนังนั้นสอบเข้าอักษรจุฬาได้ค่ะ ซึ่งก็คล้ายๆกับจะบอกว่ายากมากเลยนะ เรียนปีหนึ่งไปแล้วค่ะ แต่ก็เปลี่ยนใจนะคะ อยากจะไปเรียนที่เกาหลีค่ะ ก็เลยนะคะไปฝึกหนักค่ะกว่า 6-7 ปีนะคะ เรียนไปด้วยฝึกไปด้วยจนจบค่ะ โดยนะคะที่ไม่ได้ทิ้งการเรียน แล้วก็ไปนะคะคัดเลือกค่ะกับคนเป็นหมื่นนะคะ เพื่อที่จะเข้าสังกัดค่าย GLG นะคะ ก็คือฟังดูก็รู้ค่ะว่าอวยว่ามันยากมากๆนะคะ แต่ก็ดันมาถูกเตะตัดขาถูกติดแฮชแท็กแบนนี่แหละค่ะ ก็เลยรู้สึกหัวร้อนนะคะ ออกมาปกป้องค่ะ แล้วบลิงก็หัวร้อนเช่นกันนะคะ เอาอีกแล้วเหรอคะโยงลิซ่าอีกแล้วเหรอ ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีบางคนนะคะถึงกับออกมาบอกว่านะคะคุณรู้ไหมคะว่ามหาลัย YG ยากขนาดไหนนะ เข้าไปแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างน้องลิซ่าเนี่ยยากยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ทุกๆคนค่ะจะทำได้ แล้วก็การที่มาเปรียบเทียบการศึกษากับลิซ่าแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับเธอเลยนะคะ เป็นลิซ่าก็ลำบากจริงๆค่ะ อยู่เฉยๆค่ะ ก็โดนจับโยงนะ โดนจับเอาไปเปรียบเทียบแบบนี้อีกแล้วค่ะ แล้วก็บางคนนะคะก็บอกว่าแหมถ้าจะเปรียบเทียบวุฒิการศึกษาของน้องลิซ่าตอนนี้นะคะ ก็เปรียบกับเหมือนเธอค่ะ ประสบความสำเร็จในมหาลัยชีวิตไปแล้วนะคะ ถ้าเปรียบก็เป็นเหมือนกับได้ปริญญาเอกไปแล้วเนี่ยหลายใบเลยค่ะ ก็ดูได้จากผลงานของเธอนะคะ ที่ได้ไป collab นะคะกับคนดังๆระดับโลกค่ะ แล้วตอนนี้เธอก็เป็นคนดังระดับโลกด้วยตัวเองด้วยแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าก็หวังว่านะคะเรื่องของลูกหนังศีตลาค่ะจะจบลงแค่นี้นะคะ ไม่อยากจะให้ใครเนาะเอามาโยงกับน้องลิซ่า blackpink ของเราอีกแล้วนะคะเห็นแล้วมันก็ปวดใจอะค่ะ ก็เอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะ หลังจากที่มีการออกมาพูดถึง แล้วก็มีการมาเปรียบเทียบเรื่องการศึกษาของน้องลิซ่าค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า